ปึ้มตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ไม่มันจะสลับอย่างนี้ดิชึบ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 สามรอบอ่ะไม้ลงสลับไปที่ฟิลอ่ะไม้ลงอีกสลับไปที่ไม้อ่ะไม้ลงสลับไปที่ฟิลอ่ะฟิลแล้ว
เออไปคุณต่อ อุ้ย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 
อ่า
uno uno
สลับมาที่เราดิ นี่นี่ออกไปชุบ
ไม่แต่มันไม่มันนี่กู
ไม่ใช่อ่ะมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตดลั่นปั้ง
ไปที่เรา เอาวิปึ้งมาที่เรา อย่ามาขี้ครับน้อง อย่า
ลงครับ
เปลี่ยนเหลืองบล็อกต่อไม่ต้องเล่น
อุ้ย
ห่วย
เลยนะไม้ไม่มี
อย่าให้กูอดบ่ได้เด้อ
ไม่ อันนี้กูไม่ได้ดูนะ กูแค่จะดูไปเรื่อย
อย่าให้กูอย่าให้กูอดบ่ได้เด้อนะปัง
เจ็ดฟิวลง
อย่าให้กูอดบ่ได้
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีแดง แดงไม่มี
อย่าให้กูอดบ่อย่าให้กูอดบ่ได้เด้อ
ปึ้ง ดีเกินถูกครั้งเดียวได้
ๆนี่คือเลขอะไร
โอ้วิน
โอเคมัน
เอ้ย หรือเราจะเอาหกใครใครจับแล้วคนนั้นโดนบวกเอาไหม
เหมือนมี
อ่ะจับอ่ะ
เหมือนมี
เออวินจับดิ
เอาไม่ไม่จับ เออเรียบร้อยไอ้ฟิวเราบอกสองสองต้องจับให้ทันนะ
อ่ะอ่ะโดนบวกสอง
บอกจับกระทันหันด้วยลงเสร็จกูบอกบอกให้จับเออครับ
ถ้าเป็นเล่นศูนย์ต้องสลับกันหมดเลยนะ
เออ
ช่างมันไอ้เหี้ยมึงอยากให้กดเจ็ดศูนย์กูไม่ชอบ
เอาเอาศูนย์ออก
เอาศูนย์ออกเอาเจ็ดออกด้วย
เจ็ดเจ็ดคืออะไร
ไม่เจ็ดมันจะสลับเลย
เจ็ดคือมึงอยากได้ไพ่ไหนมึงเอาเลย
เอาไปเลยเลขหนึ่ง
มึงคุย
ออกไหมไม้ลงไม่ได้
ชิบหาย
เลขเก้าอ่ะ ไม่มี
ชิบหาย
เก้าสาม
แต่กูลันปังโอ้โหไอ้ยี่ไป
สองว่ะไม้เจ็ดศูนย์ลงดิ ครับ
ไม่ได้เว้ย
เลขแปดไม่มี
มึงโดนบวก
ผมเก็บไพ่ตายทิ้งมานานแล้วผมอึดอัดมาก
ตัว ตัว
ผมรอที่จะปล่อย
ตัวตัว
มึงจะฆ่ากูเหรอ
ผมรอที่จะปล่อย
เจอแล้ว
เออ มึงฆ่ากูเหอะ
ปึ้ ง
ทำไมต้องเป็นสีสีเขียว
ปึ้ง
ขนาดในเกมกูยังตายมาแล้วเลย
บวกสองบวกสี่
fuck you fuck you
หก หก
แต่สลับสลับแก้หมดเลยบล็อกแก้หมดเลย มีไหม
ฮะ
ถ้าบล็อกถ้าบวกเอ้ย ถ้าบล็อกแล้วก็ถ้าสลับ
ถ้าบล็อกมึงถ้าถ้าบล็อกมึงไม่ได้แต่ฟิลได้
ใช่
บอกแล้ว
ไม่มี
กระโดนไปหก
แล้วโอ้ย
อ่า
เอ้ย ถ้าสมมติว่าบีบีบีบวกสองก็ลงต่อเลยนะ แล้วก็ไปที่บินเหมือนเดิม
อ่า อ่าโอ้โห ไอสัตว์
วิว วิว
แต่ละบล็อก
เปลี่ยนเป็นสี
โอ้โห
ตกลั่นปั้ง
เขียว
โอ้ยหน้า
เปลี่ยนเป็นสีฟ้าหน่อยไหม
อื้อไข่มันแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเจ็บเจ็บ
เปลี่ยนเป็นสีเขียวไหม
จับแล้วกูเอา เรียบร้อย
วินหนึ่งบวกสี่บวกสองหก
สอง เฮ้ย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 
หกไปครับพี่จั่วหกสองสี่
สองไอ้สัตว์
หก
ไม่ มึงวางหกมึงสี่มึงสี่มึงโดน
ไม่ บวกสี่
ถ้าสี่มึงอะโดน
พรุ่งนี้สอบกันทั้งห้องเลยไหมเรา
ครับ
หืม
ครับ
ทุกคนเลยเหรอลูก
ครับ
อืม
ไม้เย้ไม่ทัน
เอ๊ะฟิวโดน
ขอเล่นเงินได้ทุกวัน ไม้ไม้
อะไรนี่เราเล่นหลอกกันเหรอแบบว่าตีหลอก
สีอะไรอ่ะ
ตีหลอกเหรอ
อีฟ้า อืมแปดได้
แปะ
บิด
ไม่ทันอะไรสาม
อุ้ยเชี่ย
เย้
โชว์เลยเหรอ
ลงดิ ลงเลยบวกสองอะลงเลย ลงสิ
วงสิ
วง
โอ้โหโอ้โห
สีอะไร
มีบอกสี่สองไหมอ่ะ
สีฟ้า
โอ้อะไรวะ ตาย
บายบาย
ไปเลยอันนี้อะไรนะสิบใบ โอ้ยฟิวไอ้ตังค์ไปสอง
โอ้บายบาย
ตาย สิบใบ
ตึ้งตึ้งตึ้ง
แล้วแต่ประโยชน์นะทำไมเห็นหมดเลยนะโอ้โหโอ้โหเอาเอาเอาฮะ
อะไร
ไม่เอาไปสีมาได้ไงมึงวางอยู่ตรงนี้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ครับ
เอาไปสีมาจากไหนพี่
โกงนะครับเรา
เออไอเอาเอาไปเสียม
เฮ้ยไม่ได้ครับ เอาไม่ได้ครับ
เอาแล้วยังไม่ครบเลยไอ้เฮีย
เฮ้ยอะไรอะไร
ครบแล้วช็อตวัดใจแบบเป็นสีแดง
ขอเปลี่ยนนะนะใบจะหมดแล้ว สลับไปที่ผม ใช่ที่เราเราก็สลับคืนแล้วไม่ต้องการ
โอ้ยจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรดีวะโอเครู้แล้ว
ถ้าไหนเล่นเสร็จอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมอืมช่ำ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 
ลงหมดนี่ฟิวขี้แตก
ช่ำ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 
เร็ว
เอาฟิวเพราะผมสลับ เออ หมดยังว่าหมวก
อุ้ยบล็อกใครตังอ่ะบล็อกต่อ
อ่ามีบล็อกมีบล็อกสู้
ไอพี่โดนบล็อกสามสามรอบโอ้ย
เอาบล็อกต่อ เอาบล็อกต่อ
โอ้
วินวินไหม
แป๊บนึง
รอกันเลย
กระไปกระโดดไปกระโดดตบรถคานเวอร์ก่อน
เปลี่ยนสีสีแดงเก็บสองอัน
เร็ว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 
ต่อไปดาวเราใช่ไหม
เร็วๆ เล่นเกมเร็วเล่น
เกมเดียวเกมเดียวแล้ว
ตึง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 
ปีแล้วมึงตายฟิว
ไปแล้ว
เย้
ใครชนะตอนนี้ใครชนะครับ
ไม่มี